เมื่อคุณมีเทพเจ้าคอยหนุนหลังให้ และนี่คือภาคเสริม Seven Wonders Duel Pantheon เกม Seven Wonders Duel เป็นหนึ่งในเกมเล่น 2 คนที่ดีที่สุดในโลก ใครยังไม่ได้ดูคลิปสามารถไปดูคลิปที่แล้วได้ ในเกม Seven Wonders ภาคปกติ คุณจะเอาชนะด้วยกำลังทหารและวิทยาการหรือแต้มแต่ในภาคเสริม Pantheon นี้คุณจะมีเทพเจ้า เข้มข้นมากยิ่งขึ้นด้วยตัวบอร์ดวิหาร Pantheon วางการ์ดเทพเจ้า 5 อารยธรรมที่เพิ่มเข้ามา แต่ละองค์จะมีพลังสุดโหดที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ทันที วิธีการเล่นยังคงเหมือนเดิม เมื่อเข้าตาเล่นเลือกหยิบการ์ดหนึ่งใบในยุคแรกเก็บโทเค็นปกรณัมเพื่อเลือกเทพ เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องหงายการ์ดอย่างน้อยหนึ่งใบแล้วการ์ดใบนั้นมีโทเค็นปกรณัมก็จะสามารถหยิบมาวางได้ โดยประโยชน์ของโทเค็นปกรณัมก็คือทำให้เราสามารถจั่วการ์ดเทพเจ้าได้2ใบจากกองที่มีสัญลักษณ์ตรงกัน จากนั้นเลือก1ใบมาวางคว่ำไว้ตรงตำแหน่งช่องวิหารที่ว่างอยู่ คุณจะเลือกได้ว่าจะวางไว้ฝั่งให้ตัวเองจ่ายถูกลงหรือว่าฝั่งคู่แข่งจ่ายแพงขึ้นก็ได้ ในยุค 2 จะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมา คือการบูชาเทพเจ้าบนวิหารแพนธีออน หากจะบูชาให้ทำการจ่ายค่าบูชาการ์ดตามที่ระบุเอาไว้ หยิบการ์ดใบนั้นมาวางไว้ตำแหน่งด้านหน้าและรับผลประโยชน์ได้ทันที เทพโรมันบุกทหาร เทพกรีกสร้างการ์ดฟรี เทพอียิปต์ทำลายการ์ด หรือเทพบางองค์ก็สามารถปิดเกมได้ทันที Seven Wonders Duel ที่ว่าเดือดแล้ว ถ้าเพิ่มภาคเสริมแพนธีออนเข้าไปความเดือดจะคูณ10พร้อมหรือยังที่จะให้เทพเจ้าอยู่ข้างคุณแท็กเพื่อนที่อยากมาท้าดวลได้เลย